Elizabeth Bathory หนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องรุ่นแรกๆที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ได้ จนได้รับการบันทึกโดย Guinness World Records ว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องหญิงที่มีเหยื่อมากที่สุด โดยเชื่อกันว่าจำนวนเหยื่ออยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ คน เธอได้รับฉายาว่าเป็น Blood Countess หรือ เคาท์เตส แห่งเลือด อลิซาเบธและคนรับใช้ของเธอสี่คน ถูกกล่าวหาว่าทรมานและสังหารเด็กผู้หญิงและสตรีในปราสาทของเธอ ในระหว่างปี หนึ่งห้าเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ โดยเธอเชื่อว่าการอาบเลือดบริสุทธิ์จะทำให้เธอคงความเยาว์ไว้ได้ตลอดไป คนรับใช้ของเธอถูกพิจารณาคดีและถูกตัดสินลงโทษ ส่วนตัวอลิซาเบธเองถูกจำคุกในปราสาทของเธอ จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต ก่อนอื่นหากชอบชมวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะคะ แล้วมาเริ่มที่ประวัติของเธอกันค่ะ แล้วจะเข้าใจว่าทำไมเธอถึงกลายเป็นฆาตกรซาดิสที่จิตใจโหดเหี้ยมกันได้ Elizabeth Bathory เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งห้าหกศูนย์ ในประเทศฮังการี เธอเกิดในตระกูลที่สูงส่งตระกูลหนึ่งในยุโรปกลาง ลุงของเธอมีทั้งที่เป็นกษัตริย์ของโปแลนด์ และเจ้าชายแห่งทรานซิลเวเนีย ทำให้เธอได้รับการศึกษาที่ดี ถูกเลี้ยงดูแบบคุณหนู ใช้ชีวิตอย่างหรูหราและฟุ่มเฟือย เธอพูดได้ถึง ห้า ภาษาทั้งฮังการี สโลวัก กรีก ละติน และเยอรมัน อลิซาเบธเป็นเด็กที่มีปัญหาสุขภาพอย่างรุนแรง เนื่องจากพ่อและแม่ของเธอเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ทำให้เกิดการผสมพันธุ์ของยีนที่ผิดปกติ เมื่ออายุได้สี่ขวบ เธอต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการลมชัก อาการแปรปรวนรุนแรง รวมถึงอาการปวดไมเกรน เธอได้เห็นการกระทำที่โหดร้ายป่าเถื่อนตลอดช่วงวัยเด็กของเธอ ในช่วงยุคสมัยนั้น คนรับใช้จะถูกทุบตีอย่างรุนแรง ซึ่งเธอเห็นเหตุการณ์เสมอ และเมื่ออายุได้หกขวบ เธอได้ดูการประหารชีวิตในที่สาธารณะ แต่สิ่งที่แตกต่างจากเด็กสาวส่วนใหญ่ อลิซาเบธไม่ได้รู้สึกอะไรกับความรุนแรงเหล่านั้น จริงๆแล้วเธอดูเหมือนว่าจะมีความสนใจด้วยซ้ำ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น เธอกลายมาเป็นหญิงสาวที่สวยจนผู้คนต่างตกตะลึง เมื่ออายุได้ สิบสาม ปี เธอได้มั่นหมายกับเคาท์เฟเรนซ์ เนเดสดี วัย สิบแปด ปี จากครอบครัวผู้มีอิทธิพลชาวฮังการีอีกครอบครัวหนึ่ง และทั้งคู่แต่งงานกันในอีกสองปีต่อมา พวกเขามีลูกด้วยกันสี่คน การแต่งงานของทั้งสองคนยิ่งใหญ่มาก มีการเชิญแขกมาร่วมงานถึง สี่พันห้าร้อย คน เพราะมันเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ใหญ่ของทั้งสองตระกูล เฟเรนซ์มอบปราสาทให้กับภรรยาเป็นของขวัญวันแต่งงาน ซึ่งมันจะกลายเป็นปราสาทที่มีประวัติศาสตร์ที่โหดร้ายที่สุดในฮังการี ซึ่งปราสาทนี้ตั้งอยู่ในประเทศสโลวาเกียในปัจจุบัน เฟเรนซ์มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมความรุนแรงของอลิซาเบธเป็นอย่างมาก เพราะตัวของเขาเองก็รักการใช้ความรุนแรง ในช่วงวัยรุ่นก่อนที่อลิซาเบธจะแต่งงานกับเขา เธอได้แอบมีความสัมพันธ์กับหนุ่มชาวนาคนหนึ่งจนตั้งท้อง และได้ยกลูกของเธอให้กับคนอื่นไป เมื่อเฟเรนซ์ทราบเรื่องเข้า เขาสั่งให้นำหนุ่มชาวนาคนนั้นไปตอน แล้วโยนให้ฝูงสุนัขกิน ในช่วงแรกของการแต่งงาน สามีของเธอต้องออกไปสู้รบกับพวกออตโตมัน ความโหดร้ายของเขาทำให้ศัตรูหวาดกลัว จนได้รับฉายานามว่าอัศวินดำแห่งฮังการี ในช่วงนี้เองทั้งสองคนไม่ค่อยได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากนัก แต่เมื่อช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน พวกเขาจะผูกพันกันในเรื่องของการละความใช้ความรุนแรงเหมือนกัน โดยทรมานสาวใช้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของพวกเขา เฟเรนซ์จะสอนวิธีการทรมานคนทุกรูปแบบให้กับอลิซาเบธ นอกจากเฟเรนซ์จะมีอิทธิพลต่อความรุนแรงของอลิซาเบธแล้ว ยังมีอีกคนที่เข้ามามีอิทธิพลต่อเธอ นั่นคือแอนนา ดาวอยา สาวคนรับใช้ อลิซาเบธกลายเป็นคนซาดิสมากขึ้น ในขณะที่สามีของเธอสอนให้เธอทรมาน แอนนาสอนให้เธอฆ่าคน ช่วงเวลานี้เอง คนรับใช้ของเธอได้ถูกฆ่าตายหลายคน แต่การหายตัวไปของเด็กผู้หญิงเหล่านี้ไม่ได้เป็นที่น่าสงสัยจากทางการ เพราะชาวนาและคนจนในยุคนั้นยังไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควร อีกทั้งหากมีคำถามใดๆจากสมาชิกในครอบครัวของพวกเธอ เรื่องก็จะเงียบหายไปอย่างรวดเร็ว ด้วยอำนาจอันมหาศาลของสามีและภรรยาคู่นี้ ทำให้ดูเหมือนว่าไม่มีใครสามารถแตะต้องตัวเธอได้ และเธอสามารถทรมานและฆ่าได้ตามใจชอบ แต่เมื่อข่าวลือเริ่มหนาหู และนักบวชถูกเชิญให้เข้ามาปราสาทบ่อยขึ้น เพื่อประกอบพิธีศพให้กับสาวใช้ ที่ถูกอ้างว่าเสียชีวิตเพราะอหิวาตกโรค ในวันหนึ่งนักบวชจึงได้เชิญอลิซาเบธเข้ามาพูดคุย นักบวชได้กล่าวว่าเธอไม่ควรกระทำเช่นนี้ เพราะจะทำให้พระเจ้าขุ่นเคือง และหากนักบวชไม่สอบถามถึงเรื่องนี้ก็จะถูกพระเจ้าลงโทษเช่นกัน นั่นทำให้เธอโมโหเป็นอย่างมาก และขู่ว่าญาติของเธอมีอิทธิพล นักบวชควรที่จะได้ไปพูดกับญาติของเธอ จนทำให้สามีของเธอต้องเข้ามาไกล่เกลี่ยกับนักบวชรูปนั้น ต่อมาสามีของเธอเริ่มไม่สบาย และเสียชีวิตลงในปี หนึ่งหกศูนย์สี่ ทำให้การแต่งงาน ยี่สิบเก้า ปีของพวกเขาสิ้นสุดลง ตอนที่สามีของเธอเสียชีวิต อลิซาเบธมีอายุ สี่สิบสี่ ปี การสูญเสียสามีและความเครียดจากการต้องกุมบังเหียนอาณาจักรโดยลำพัง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดในตัวของอลิซาเบธ คนรับใช้สังเกตว่าเธอมีนิสัยซาดิสมากขึ้น ตอนนี้เธอเปลี่ยนนิสัยซาดิสจากงานอดิเรกมาเป็นความหมกมุ่นเต็มเวลา โดยเฉพาะในการทรมานและการฆาตกรรมหญิงสาว ด้วยจำนวนสาวใช้เกือบ สี่ร้อย คนในอาณาเขตของเธอ เธอจึงไม่เคยขาดแคลนเหยื่อ นอกจากนี้เธอยังเริ่มล่อลวงเด็กผู้หญิงจากหมู่บ้านรอบๆปราสาทของเธอ เพื่อมาทดแทนสาวใช้ที่เสียชีวิตไป อลิซาเบธได้สร้างทีมผู้ที่จงรักภักดีต่อเธอ เพื่อให้สะดวกต่อการฆาตกรรมของเธอ ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคือแอนนา และยังมีหญิงรับใช้อีกสามคน และชายคนรับใช้อีกหนึ่งคน ต่อมาแอนนาได้เสียชีวิตไปด้วยโรคร้าย ภายในปี หนึ่งหกศูนย์เก้า ข่าวลือว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่ปราสาทของเธอ เริ่มถูกพูดถึงอย่างมากมาย แต่ไม่มีสิ่งใดที่กฎหมายสามารถทำได้ เพราะในสมัยนั้นชาวนาไม่สามารถฟ้องร้องขุนนางได้ แต่แล้วจุดพลิกผันที่นำไปสู่การเปิดเผยของฆาตกรรมต่อเนื่องคือ อลิซาเบธเริ่มหาเหยื่อที่อยู่ในชนชั้นสูงมากขึ้น โดยมีคนรับใช้ของเธอยุยงว่า หากเธอปลิดชีพหญิงสาวสูงศักดิ์ โชคลาภทางการเงินของเธอจะดีขึ้น เธอได้สร้างโรงเรียนสำหรับสตรีชั้นสูง โดยตระกูลผู้สูงศักดิ์ต่างส่งลูกสาวมาเพื่อให้ได้รับการศึกษาที่เหมาะสมกับสตรีชั้นสูง จากนั้นเธอเริ่มทรมานและจบชีวิตพวกเธอเหล่านั้น พ่อและแม่ของเหยื่อเหล่านี้จึงได้ยื่นอุทธรณ์ต่อกษัตริย์มัทธีอัสที่สอง และเขาก็ตัดสินใจดำเนินการตรวจสอบ โดยให้เยื่อทอโซเป็นผู้สอบสวนคดีนี้ ชายคนนี้บังเอิญเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของสามีที่เพิ่งเสียชีวิตไปของอลิซาเบธ เฟเรนซ์ถึงกับขอเพื่อนคนนี้ให้ดูแลภรรยาของเขาหลังจากที่เขาเสียชีวิตด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามความภักดีของชายผู้นี้มีต่อกษัตริย์มากกว่าความภักดีที่มีต่อเพื่อนของเขา ชายผู้นี้เริ่มสัมภาษณ์พยาน คนรับใช้ที่สามารถหนีออกจากปราสาทได้ พูดถึงการเห็นกำแพงที่โชกเลือด การได้ยินเสียงกรีดร้องของเหยื่อ และหลุมฝังศพที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในลานปราสาท ในที่สุดชายผู้นี้ก็มีหลักฐานมากเพียงพอที่จะดำเนินคดีกับทีมฆาตกรต่อเนื่อง คนรับใช้สามในสี่คนนั้นถูกนำไปทรมานก่อนที่จะถูกประหารชีวิต คนรับใช้อีกคนหนึ่งที่เหลือที่มีจิตใจโหดเหี้ยมน้อยที่สุดและยังคอยแอบช่วยเหลือเหยื่อ ถูกจำคุกตลอดชีวิต แต่อลิซาเบธเป็นเพียงผู้เดียวในทีมฆาตกรนี้ที่ไม่ได้ขึ้นศาล เหตุผลหนึ่งน่าจะมาจากความรู้สึกผิดของชายผู้นี้ที่สัญญากับสามีของเธอว่าจะคอยรักษาดูแลเธอ อีกส่วนหนึ่งกษัตริย์มัทธีอัสที่ติดหนี้ตระกูลของสามีของเธอเป็นจำนวนมากมาย ได้ทำการตกลงกับตระกูลนั้นว่าอลิซาเบธต้องไม่ได้รับการขึ้นศาลให้เป็นที่ด่างพร้อยของตระกูล เพื่อแลกกับการปลดหนี้ทั้งหมดของตนเองทำให้อลิซาเบธถูกคุมขังในปราสาทของตนเอง จนกระทั่งเสียชีวิตในปี หนึ่งหกหนึ่งสี่ เมื่ออายุได้ ห้าสิบสี่ ปี หลังจากที่เธอเสียชีวิตก็ยังมีการถกเถียงกันเรื่องที่เธอนำเลือดของเด็กสาวมาแช่ตัวเพื่อคงความเยาว์วัยของร่างกายไว้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เพราะไม่มีพยานคนใดกล่าวถึงเรื่องนี้ หรือมันอาจจะเป็นเพียงแค่ความรักความโหดเหี้ยมของเธอ และการจบชีวิตเด็กสาวมากมายนั้นเป็นเพียงเพื่อการดีต่อใจ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เธอคือฆาตกรต่อเนื่องผู้หญิงที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ ผู้ที่เคยไปเยี่ยมชมปราสาทของเธอ ต่างอ้างว่ายังคงเห็นวิญญาณที่ไร้ใบหน้าของเธอ ยังคงวนเวียนอยู่ในปราสาท บางคนได้ยินเสียงร้องของเด็กสาวที่ถูกทรมานอีกด้วย และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของเคาท์เตสแห่งเลือด Elizabeth Bathory ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ